ครับในภาษาล้านนานั่นน่ะ การการเฮียนนั่นก็บ่จะยากหยังนะครับต้านเฮียนอักขระนะครับก็คืออักษรนะครับอ่า เฮียนไม้นะครับก็คือสระนะครับมาเอาสองอย่างเนี่ยมาผสมกำกันตามหลักการภาษาล้านนานะครับมาเจ็ดวันหนึ่งเดือนนะท่านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับอ่า อันก่อนที่ท่านจะไปเขียนเปี้ยเปิ้นนั่นนะอ่านขอให้อ่านให้คล่องอย่างก่อนนะครับอ่า อันการเขียนนะมันยากกว่านะครับมามันนึกบ่ออกแล้วเขียนไปเลยแล้วมันจะผิดถูกผิดถูกมันก็จะอายเปิ้นเนาะครับมา ไปหัดอ่านแล้วหันนักๆนะครับมาเวลาเขียนแล้วมันจะคล่องนะครับมา วันนี้เราจะมาหัดอ่านนะครับมาภาษาล้านนานะครับมา ที่เปิ้นเขียนแบบก่อนแปดตลาดนะครับสุนทรภู่ในภาคกลางปุ้นนะครับเรามาเขียนเป็นกำเมืองนะครับมาเราลองมาก้อยนั้นนะครับอ่า อ่า เอาเลยนะครับมา ตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมตัวเนี้ยนะครับ ตัวยอนะครับยอดนะครับมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวยอดนะครับมาเป็นยอยักษ์ล้านนานะครับยอยักษ์เมืองนะครับ ยอดลดลง มาแล้วนะครับแล้วเสียงตีนะครับตัวแลนะครับมาเห็นไหม มันต้องมีไม้สั้นหรือไม้ขอจ้างนะครับมาตัวแลสะกดด้วยตัววะนะครับมาเปิ้นก็เขียนมาอย่างนี้ตั้งแต่โบราณแล้วนะครับมา มีพจนาพจนานุกรมบางที่นะครับเปิ้นก็ใส่ไม้ขอจ้างไปนะครับมาโอ้มันโมโหจะเอาหลักฐานที่ไหนมามาอู้นะครับมา อันนี้มาเอาแค่นี้นะครับเขียนแค่นี้นะโบราณก็เขียนแค่นี้กับแล้วนะครับมามาแล้วน้องแก้ว เหยนะครับมาตัวนี้มันไม่เกยนะครับ ใช้ตัวหะนะอักษรสูงก็ออกเสียงจัตวานะครับเหยตามสำเนียง ไตยวนเจียงใหม่นะครับมา น้องแก้วเหยนะครับมา ยานะครับแม่ไหนแม่ มาเจอออยแล้วนะครับตัวตัวยะนะครับมาตัวออย ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับยานะครับยาปล่อย ปะนะครับมาอย่าปล่อยปะนะปะนี่จะใส่ไม่กะหรือไม่ก็สุดแล้วแต่นะครับ มันก็ถึงอ่านปะอยู่แล้วนะครับละเลยนะครับ ทำนะครับอ่าตัวนี้มันใจตัวทะเขียนนะครับตัวทอที่แท้จริงของภาษาล้านนานะครับมา ถ้าใจตัวตะเขียนมันก็อ่านว่าตำนะครับมาอ่านว่าตำอ่านเฉยนะครับมาออกเสียง ตัวชะนะครับมามันออกเสียงเฉยนะครับบางบางสำเนียงแล้วนะบางที่บางอ่านเสยนะครับมาก็แล้วแต่นะครับจะเฉยจะเสยมันก็แล้วแต่นะครับมา มันเฮาว่ากันละล้านนามันมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับมาสี่ห้าเผ่าพันธุ์นะก็ว่ากันไปนะครับมา ทำเฉยนะอ่านะเสียงตีนะครับตีตายนะครับ เดียวนะครับมาเนี่ยมันจะเดียวหรือเดียวมันก็สุดแล้วแต่นะครับเนี่ยเขียน มัน มันหลายเผ่าพันธุ์นะครับมาในล้านนาเนี่ยบางบางที่ก็เดียวนะครับมาบางที่ก็เดียวนะครับมาก็มันจะเดียวหรือเดียวหรือก็ก็แล้วแต่นะครับมาก็สุดแล้วใครชอบนะครับมา เดียวมันหวน ปิกมา บ่าจ้างกะนะครับจ้างนี่มันเสียงโทปกตินะครับมาใจตัวจ้านะครับมาจ้างกะนะครับ ฮือเป่งว่า หมดเสียง ขอดเกี้ยงไปนะไอ้เกี้ยงเนี่ยมันตัวละลอลิงเนี่ยนะ เปิ้นเอามากั้มไว้เฉยๆไม่ใช่เกลี้ยงเหมือนไทยนะครับเกลี้ยงนะออกลั่นลิ้นแบบไทยนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นบอกออกเสียงละตัวนี้นะเปิ้นเอากั้นเขียนภาษาเขียนนะเปิ้นเอามากั้มเขียนให้งามมาได้นะครับมา เวลาอ่านนะบ่ต้องอ่านนะครับอ่านว่าเกี้ยงเห็นไหมเกี้ยงไปนะครับสำเนียงล้านนามันเป็นอี้นะครับเกี้ยงไปนะครับ อันนี้อ่านภาษามันใจร่วมกันนะครับภาษาไทยเพิ่นก็รีบเร่งนะครับมา อ่านภาษาล้านนาก็หีบเฮงนะครับมาก็เอามาใจในภาษาล้านนามันก็ใจกันมาตั้งแต่ ยุคพ่อขุนรามคำแหงแล้วนะครับมันที่มาที่เดียวกันนะครับมา เปิ้นเป็นสามกษัตริย์แล้วก็มาเปิ้นสมัยนั้นเปิ้นใจร่วมกันนะครับมาสามกษัตริย์นะครับมา หีบเฮงฉีด วัคซีน บีดบินว่อนนะครับมา เว้น วรรคตอนนะครับมาวรรคตัวนี้นะมันก็เขียน กึ่งกึ่งภาษาบาลีนะครับมาก็ตัวซ้อน เมื่อมีตัวซ้อนเรียบร้อยแล้วตัวหน้าเป็นตัวพยัญชนะต้นเสมือนมีไม้ซัดอยู่ข้างบนเนี่ยจะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เป็นภาษาเขียนชาวบ้านแล้วนะครับมาก็แล้วแต่นะเห็นไหมภาษาเขียนชาวบ้านก็จะมี ละห้ามเขียนตัวใช่ไหมละห้ามตัวตัว ตัวตัวกะตั้งลุ่มนี่นะเห็นไหมเว้นวรรคตอน เดือนนะครับมาเดือนเนี่ยไม่ ไม่เกือ อ่าล้านนาเนี่ยพวกใจไม่ไม่กี่ก็ได้นะครับไม่กือก็ได้นะก็สุดแล้วแต่นะครับอ่า เดือนเดียวนะครับ เห็นไหม อันนี้มันเดียวแล้ว เห็นไหม อ่า เดียว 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 หรือเดียว มันก็สุดแล้วแต่จะเขียนนะครับว่า เดือนเดียว หื้อเสียวไส้นะครับ หื้อเสียวไส้นะครับ หื้อมีภูมิคุ้มกั๋น หวั่นเฮวไวนะครับ อันอันนี้ภาษาไทยก็เปิ้นก็เร็วไวนะครับเร็วไวนะครับมันพอเอามาใจเป็นภาษาล้านนามาร่วมกันก็ ก็อ่านว่าเฮวไวนะครับมาเฮวไวนะครับมาก็อ่ามันก็ว่ากันไปนะครับมาป้องกันไว้ดีกว่าแก้ ตัวแย่ยันนะฮะตัวนี้มันออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ตัวยะนะครับอ่าออยนะครับ แย่ยันนะครับอ่าทีนี้เราลองเอามาอ่านล้วนๆนะครับ ยอดลดลงมาแล้ว น้องแก้วเหย อย่าปล่อยปะละเลยทำเฉยนะ เดี๋ยวมันหวนปิกมาบ่จ้างกะ ฮือเป่งวะ หมดเสียง ขอดเกี้ยงไป หีบแห้งฉีด วัคซีน บีดบินว่อน เว้นวักตอน เดือนเดียวฮือเสียวไส้ฮือมีภูมิคุ้มกัน วันเฮวไวป้องกันไว้ ดีกว่าแก้ ตัวแย่ยันนะครับมาวันเอาไปฝึกอ่านนะครับมา วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ